วันนี้ วันที่ 22 นะครับ กรกฎาคม กลายเป็นศูนย์มิตซูไปแล้วครับสำหรับ อู่ศูนย์บริการของ Hi-Winch นะครับ คันนี้เป็น triton ครับ ปีไหนไม่ทราบครับไม่แน่ใจ 15 หรือ 16 มาติด winch หน้า คันนี้ติด winch หน้านะครับ พร้อมแอร์ล็อกหน้าหลัง แล้วก็คันนี้ ติด winch หน้า ซึ่งช่างกำลังทำอยู่ นะกำลังทำอยู่ ส่วนอีกคันหนึ่งก็คือคันนี้ก็ triton ปีเก่าขึ้นไปอีก ติดแอร์ล็อกหน้าหลังนะครับ ก็ยังไม่เสร็จครับ เพราะว่าแอร์ล็อก หลัง อีกประมาณ 2 อาทิตย์ของถึงนะครับ ส่วนมิตซูบิชิ triton หูเดียวคันนี้ รถป้ายแดงเลยครับ ยังไม่ถึง ลูกค้านะครับ ศูนย์นำมาติด winch หน้าก่อน นะ ศูนย์มิตซูส่งมานะครับเจ้าของรถยังไม่เห็นรถนะครับ เดี๋ยว ทาง ศูนย์เนี่ยก็จะนำรถเนี่ยไปส่งที่ลูกค้า เมื่อเรา ดามกันชนเรียบร้อย ปรับแต่งกันชนนิดหน่อยนะครับ เราก็นำ winch ขึ้นมาติดตั้ง ในถาดนะครับ เพื่อเช็คระยะนะครับ รวมทั้งการเดินสายไฟ พวกไฟสปอตไลท์ไฟ LED พวกนี้ครับ จะต้องใช้ได้ มิตซูบิชิกันนี้ก็เปลี่ยนยางเป็นบิ๊กคอนไปแล้วครับ พร้อมสติกเกอร์ลายสวยๆครับ